เนาะ ต้นสองแสนห้า คือมันบ่ได้มีหยังนะพี่น้องเพราะว่ามันง่ายสุดใจพุ่นแหล้วเฮาก็ได้ เอาเพราะว่าบ่เคยป่านนี้แต่เก่ามันก็มีแค่ล้านปลายเนาะเต็มที่ก็ สองล้านไป เนาะเบิดนี่ น้องเอ้ย
โอ้ขึ้นหน้าแนวนี้เลยบ่
อันนี้คือ ขึ้นหน้านี่นี่เลย
ตายคัก
น้องแอนนาบ้านโคกใหญ่ เนาะ
ซึ่งพ่อแม่พี่น้องอาจจะพอ
เอา ทำกับพี่น้องเลยเมื่อกี้นี่กัน อันน่ะ ถามเรื่องสร้างเนาะ มา โดยโดยโดยนั่งกันก่อนพี่น้องกันบัดนี้ สบายดีเด้อเนาะอ่ะสบายดี เบิ่งฟังเสียงแล้วก่อน ให้บ่เตียงเอาเอายังมาให้กินนี่
เครื่อง
เครื่อง คือว่าตกใจจนสั่นว่ะ
แม่น
โอ้ยเฮ็ดกระบะกระเบาะแล้วเราว่าจะเฮ็ดอีกเด้อเหรอวะ <laughs> เออ <coughs> เอาย้ำใดกาจนตกใจเบิดเราว่ะ เนาะ โอ้ย ตกใจดีเปล่า
แม่น
อืมเจ้าเฮ็ดอะไรจะไปดึงงาไม้มันตกมา
กำลังว่าสิดึงง่าไม้มันเลยตก
<laughs> กำลังสิดึงงาไม้มันตกใส่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาคือตอนแรงๆพี่น้องเอ้ยเนาะบาบุญก็ได้ถาม ทางสร้างเพิ่น สร้าง เฮ็ดเฮือนนี่แหละนะแต่ว่าเพิ่นสิมาตั้ง เสาเทคานให้ทางสาวแต๋วมื้อวันจันทร์บ่ วันจันทร์สิมาเนาะ
เลย เลย
มื้อวันอาทิตย์นี่ วันอาทิตย์นี่เพิ่นต้อง
กินมะพร้าวเด้อ
กินข้าวบ่ข้าวต้มบ่นี่นะ
ข้าวเผา
ข้าวเผา คือบ่หอม เนาะ
เผาให้มันสุกกินก่อน
อืม เอาพี่น้องเอ้ย วันจันทร์เพิ่นก็สิ มาตั้งวันอาทิตย์เพิ่นต้องมาเคิงเนาะ จักเรากินข้าวบ่ทอดไข่บ่จังได๋ เออ
เราไปนอนนาแล้ว
เราเอาข้าวมาเบิดมานอนเฮือนแล้ว เนาะ เห็นบ่
เลย
อืม มานอนเฮือนแล้วทางสะพลก็ ทางเฮือนสะพลนี่ก็ยัง ถามทางสร้างเพิ่น ก็ว่ายังบ่ทันได้รู้ว่าดำเนินการมื้อใดแล้วว่าเนาะมีแต่วันจันทร์ วันอาทิตย์นี่แม่นเพิ่นสิมาเคิงก่อนเนาะ เคิงเฮือน เริ่มตั้ง เสาเทคาน วัน จันทร์
เลย
อืม แต่ที่นี่บ่าวบุญก็เลยอยากถามมันว่าทางสร้างเพิ่นเนาะ ว่าสมมุติพี่น้องเอ้ยอันนี้คือถามเพิ่นสมมุติซื่อดอก
เลย
ยังบ่ได้ตอบตกลงว่าสิให้เพิ่นเฮ็ดดอกเพราะว่า มีมีเงินนั่นว่าเหลืออยู่ล้านหกหั้นนะเฮาซื้อหัวมานี่มันคือสิพออยู่หั้นนะตามที่คิดไว้
เงินนะ
ก็เลยอยากถามว่า ถ้าว่าเพิ่นเฮ็ดนี่สิตกอยู่ประมาณเท่าไหร่วะเนาะตามคิดไว้นะ คิดไว้นี่ก็สิประมาณล้านปลายวะล้านห้าล้านหกนี่แหละวะเพิ่นสิเอานำประมาณนี้แหละวะ
เลย
เพิ่นไล่มาต้น <laughs> ต้นสองแสนเนาะ
แม่น
ฮะ บ่แจ้งบ่แจ้งก็เฮา เฮ้อ มายังนะ ป้าพรศักดิ์ช่องแสงยับบาทนี่ที่นี่ โอ้บ่ได้เด้หมอลำลองครับพรศักดิ์ครับ เนาะ อ๋อโลปิดปิดข่อยก็ได้ปิดข่อยได้บ่ได้ได้แบบนี้ <laughs> เอาเนาะเมื่อกี้เสียงเพลงพรศักดิ์ส่องแสงขึ้นทั้งยาพอเพิ่น อ่าเปิดพี่น้องเนาะเพิ่นเปิดคู่มือบ่ ตอนแรกนี่จักโมงฮอดจักโมง
เปิดแต่เช้านี่ฮอดเก้าโมง
ฮอดเก้าโมงอันนี้ก็หกโมงปลายพี่น้องเนาะหกโมงสิบห้า
ตอนเช้าก็แต่สามโมง
แต่สามโมงเช้าพุ ป้าเปิดซ้ำนี่แหละ มันนอนรับอยู่บ่
ก็คนเฒ่าเขาตื่นดึกแล้ว
เพราะว่าคนเฒ่านี่ส่วนหลายเพิ่นสิตื่นเลิกเนาะ คนเฒ่าคนเฒ่าบ้านอยู่บ้านนี่เพิ่นสิลุกนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย
แม่น
ผู้เฒ่านี่ ต่างกันกับอันว่าเด็กน้อยสมัยใหม่เด้สมัยใหม่นี่ แปดเก้าโมงนี่ยัง บ่ได้ตีงไงอืม
พอนึ่งข้าวแต่สามโมง
สิบ บ่
แม่น
ป้า
สี่โมงเขาก็ตื่น บางเทื่อเขาก็ตื่นห้าโมง
อ่า
แต่ละมื้อบ่ทันเพิ่น
เนาะ <laughs> กูมื้อนี่บ่
แม่น
อ่า
บางเทื่อลูกตื่นแล้วเขาก็ เอาลูกนอนเพิ่นก็นึ่ง
อืมแล้วหนึ่งแต่ตีสามบ่แต่ละมื้อ
แม่น
สามโมงเช้าคือตีสาม
สามโมงสี่โมง
สามโมงถึงสี่โมงเพราะว่าเพิ่นนอนตื่นบ่ละนอนน่ะมันบ่หลับเนาะ
แม่น
เพราะเพิ่นเป็นคนนอนแบบว่าหยังตัวหัวแลงเอาง่ายเนาะ
แม่น
แบบว่าบ่ได้เล่นโทรศัพท์โทรหยังอะนะเนาะมันก็เลยกลายเป็นแบบว่า ตื่นตื่นไวพี่น้องเอ้ยเฮาสวดเหมือนตื่นเลย แนวนี้แหละผู้เฒ่าน่ะอยู่ไสคือกัน
แม่น
คืออันน่ะทั้ง แม่ ตู้คือกันแม่ตู้อ่าแม่ของแม่นี่ อ่า สามโมงเช้านี่เอาละเสียงผ่าพื้นพี่น้องเอ้ย โปะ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 
แม่น
อ๋อดู อ่า คือแบบว่า เด็กน้อยน่ะยังบ่ได้มาแตะเล่นใช่ไหมนะคำวัยรุ่นนะ
แม่น
ยังบ่ได้มาแตะเล่นครับกลับมานี่คือเพิ่นนึ่งข้าวนึ่งน้ำเรียบร้อยเลย อ่าแนวนั้นเลย
<laughs> มาแต่เล่นกินเลย
อ่ามาแตะเล่นมันกินเลยพี่น้องเอ้ย
กินแล้วก็นอน
อ่าบางเทื่อคำพูนย่านผีนี่ก็กลับมาช่วงตีตีสามหรือตีตีสี่นี่ก็ อุ่นนะอุ่นในเสียง เพิ่นนั่นว่า พันฟืนเนาะ พันฟืนเนี่ยมันมีเสียงโปะโปะเปได้เฮ็ดหวยย่านผีแบบนี้
แม่น
<laughs> อ่าประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ <sighs> เอาเนาะมาต่อเรื่องอันทางสร้างเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ถามเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวเนาะเฮาก็ถามคร่าวๆไว้สิดอกว่าถ้าเฮา สิจ้างเพิ่นหั้นนะเนาะสมมุติพี่น้องเอ้ยบ่บุญก็มีเงินส่ำนี้แหละเงินส่ำเว้าหั้นแหละล้านหกเนาะ ถามเพิ่น คร่าวๆนะถ้าว่า จ้างฟัง อ้อมนี่ เพิ่นคิดนำเท่าไหร่หั้นนะ อ่าที่แรกที่แรกนี่เพิ่นเว้าว่า ล้านห้าบ่ครึ่งตาราง เอ้ยบ่แม่นต้นละสองแสนห้าบ่
แม่น
เนาะ ต้นละสองแสนห้าคือมันบ่ได้มีหยังนะพี่น้องเพราะว่ามันง่ายสุดนะมีแต่ขุดหลุมแล้วก็วัดระดับมันเนาะอ่าว่า
ใช่
สูงต่ำให้มันส่ำกันแต่ละหลุมเนาะแล้วเราอันว่าเทกันอันนี้ซื่อกันเปื้อนเนาะเอาง่ายอ่าหรือว่าบางเทื่อก็อาจจะบ่ได้เทมั้งกันเปื้อนนี่อ่าบางเทื่อเนาะเพราะเห็นแต่ละหม้องแต่ละบ่อนก็เฮ็ดบางเทื่อก็บ่ได้เฮ็ดนะ
อืม
อืมเพิ่นเว้าโหจนตกใจพู้นแหล้วเราก็ได้เอ้าเพราะว่าบ่เคยปานนี้เดะแต่เก่ามันก็มีแค่ล้านปลายเนาะเต็มที่ก็สองล้านไปเนาะเบิดนี่ก็สิก็สิอันว่าลองถามน่ะมีเงินอยู่ล้านหกเนาะก็อยากให้ประเมินเบิ่งหั้นนะว่าสิส่ำใดหั้นนะเพิ่นประเมินมาตกอยู่แปดล้านจนตกใจว่าคิดผิดบ่พี่น้องเอ้ยว่าบุญบัดบ่เก่งเลขแน่บาทที่นี่ <laughs> ว่าเฮ้ยตกใจเนาะอ้อมหัวสิแปดล้าน <laughs> แค่ฝังรักนะพี่น้องเอ้ยแปดล้านไว้ <laughs> แปดล้านมันก็ตกอยู่เท่าไหร่ถ้าเป็นเงินบาทนี่ซุมื้อนี้นะ
หมื่นหนึ่งว่ะ
แปดล้าน
เก้าพัน
ประมาณประมาณหมื่นสองพุ่นจ้ะซุมื้อนี้
ประมาณนั้น
ประมาณนี้นะหมื่นสองถึงหมื่นสามนี่แหละเพราะว่าอ่าสิบสิบล้านนี่ตอนนั้นสิบล้านน่ะมันตกอยู่หมื่นหกหมื่นหกปลายๆเนาะสิประมาณนี้แหละอืมแต่ว่าทางเราก็บ่ได้ตกลงเฮ็ดหรอกเพราะว่าว่าบุญถามไปก็คือบ่ได้มีเงินแค่ถามคร่าวๆแล้วเบิ่งซื่อๆว่าพอเฮ็ดได้บ่เราก็สิเฮ็ดเนาะอันนี้มันเฮ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ยคือมันแพงเกินมีแต่ช่วยๆกันเฮ็ดนี่แหละจักมื้อใดเนาะเพราะว่ามันยังบ่ได้แล้วบ่ได้ทั่วดอกทางเรือนก็เนาะยังหลายอยู่แล้วบัดนี้เพิ่นสิตั้งนี่ยังบ่รู้ว่าสิย้อนลงมาพี้บ่หรือว่าได้จั่งใดเอา
ก็สิยับไปทางหน้าเลย
เอาข้างหน้าเลยบ่เพราะว่ามันมันวิดดินเนาะมันวิดดินตัวถมนี่เนาะถามมาพี่เนาะ
เลย เลยทางหน้าก็งาม
อืมแต่ว่าข้างหน้าก็ถามว่าเหลือกว้างบ่ก็สิบ่กว้างปานใดเนาะ
เลย
พอได้จอดรถวีโก้เนาะ
เอ้ย
<laughs> เออ
ก็ปานนั้นรถจักห่างก็พอแล้ว
อ่า <laughs> โดยโดยก็เว้าสมมุติซื่อๆดอกเนาะบ่แน่บ่นอนเด้เออโอ้ตอนนั้นใหม่ๆแรกๆก็มีหลายคู่หลายคนเลยเพิ่นแบบว่าแชตมาเนาะทางบ่เสียงก็โอ้หลายแบบว่าเพิ่นเห็นเนี่ยเด้เห็นแล้วบัดนี้มักนี่แหละอยากเล่นอยากจีบนี่แหละเนาะส่งรูปรถรูปเพื่อนใหม่เบิ่งอืมพร้อมแล้วว่ะ
เลย เลย
เออส่งมาให้ว่าเชียงว่าเชียงให้เบิ่งอยู่เนาะอ่าแบบว่าส่งแบบว่าอิหยังเว้าง่ายฐานะเพิ่นพร้อมหั้นนะอืมขาดแต่ว่าคู่ครองเว้าง่ายอืม
อืม
<laughs> เออแต่ว่าอันนี้เราคือบ่ได้อันว่าตกลงเนาะเนาะครับอันว่าเพิ่นส่งมาให้ทางบ่เชียงซื่อเห็นบ่เชียงเพิ่นให้เบิ่งอืมนั่นแหละคือว่านั่นแหละเนาะเรื่องคือครองนี่ก็อ่าฮอดมื้อฮอดวันมันก็มาเองเนาะ
แล้วแต่วาสนา
อ่าแต่วาสนาเนาะเอาเดี๋ยวจั่งบ่ยากดอกนี่เรือนแล้วแล้วเดี๋ยวบ่อึดดอกผู้บ่าวเนาะ
ผู้ว่าบ่เป็นตาเรื่อง
บ่เป็นตาเรื่องบ่อืมมีอยู่บ่ซุมื้อนี้อันแชตเข้ามาทาง Facebook นี่
อืมบ่ได้เล่น
บ่ได้เล่นเฟซบ่
แม่น
อ๋อ
ก็ก็เล่นอยู่แต่ว่าบ่ได้แชตหาคือบ่ตอบ
อืม
คันว่าเรามิดเลยเขาก็บ่โทรหาบ่แชตหา
อืมๆๆๆโดยคือเว้าง่ายเรายังบ่ได้สนใจเว้าง่ายเนาะเรายังบ่ได้วนเนาะ
แม่น เราเราบ่เปิดใจ
อืมๆๆเรา
เราโทรหาแต่น้อง
อืมเรายังบ่ได้วนเรื่องนี้เนาะเอาง่ายเนาะ
แม่นแม่นเราบ่คิด
เราบ่คิดก็ว่าเอ้าโทรมาเล่นมาหัวนำเราก็เออลมได้เล็กๆน้อยๆเนาะ
บ่ลมซ้ำ
บ่ลมซ้ำเลย
แม่น
อืม
ตัดขาดเลย
<laughs>
บ่คิดเลย
เออเห็นว่าเห็นแบบโทรมาแบบว่าอ่าฮักแพงกันธรรมดานี่
บ่
อืม
เรื่องนั้นตัดตัดไปก่อน
เอาไว้ก่อนเนาะ
เลย
อืมคือยังบ่พร้อมแบบนั้นเลย
บ่พร้อมเลยเว้าง่ายๆว่าบ่พร้อมเลย
อืมๆๆโดยเอามีแต่ถ้าพร้อมพู้นแหละเนาะเรื่องนั้นน่ะอ่าดีแล้วเนาะเพราะว่าบางคนเห็นเราคุยนำเนาะเพิ่นก็สิคิดว่าเรานี่มีใจให้เพิ่นเนาะเพิ่นก็สิโทรมา
เลย แม่น แม่น
โทรมาแม่นบ่อืมแต่ว่าทางเรามันยังบ่ได้คิดหยังบัดนี้เนาะ
แม่น
มันก็สิเฮ็ดให้เพิ่นแบบว่าคิดว่าเรานี่เปิดใจให้เพิ่นแล้วเนาะก็เลยตัดแบบว่าบ่ลมดีกว่าเนาะผู้ใดโทรมาก็เนาะอืมอืมๆเอาเอาเดี๋ยวจั่งอ่าอันนี้อีกเทื่อหนึ่งดอกเราเราบ่ยากดอกเราว่านั่นน่ะ
แม่น
<laughs> ให้ทางประตูไปไสอันนี้น่ะ
เพิ่นเอาหลานไปเล่นเรือน
เออมีตู้เด้อหะ
แม่ตู้มื้อนะ
เอาเราคือมื้อน่ะ
เพิ่นบ่สบายแหน่ก็ให้แม่เฒ่าเอิ้นขวัญมื้ออื่น
อื
ผูกแขนเพิ่น
มมื้อหน้าใช่น่ะ
พู้นอยู่ดงอยู่ป่า
ไปนอนนา
แม่น
อ๋อ
แม่เฒ่าอยู่นา
แม่เฒ่านี่เป็นแม่อันของแม่เจ้านั่นบ่
แม่น
เลานอนนาผู้เดียวบ่
ลูกชายเพิ่น
อ๋ออันนี้อันนี้ก็ได้ยินว่าไล่เว้าอยู่ใดว่าเราก็บ่ได้มีเรือนมีชานแม่นบ่
ก็เรือนก็มีอยู่แต่ก็คนบ่อยู่มันก็บวกขึ้นบวกกินร้างเรือนเป็นเรือนร้าง
ร้าง อยู่แล้วนอนนาอยู่นาจักปีแล้ว
ก็ ตัวที่หูนั่นก็แต่น้อยๆแต่ข่อยน้อยยังน้อย
นอนอยู่หั่นนะ ป๊าโธ่ อือๆๆ ถือว่านอนตั้งแต่ยังน้อยๆแล้วนอนจักคน
ก็ลูกชายเพิ่น
สองคนนะ ลูกชายกับท่านมีเมียแล้วบ่
บ่
อ๋อ อยู่กันสองคนแม่ลูกเลย
แม่น
อืม อยู่แต่เรายังน้อยๆเนาะ อืม อยู่เถียงไร่เถียงนาบ่เข้าบ้านเลย
โดย
โอ้คนป่านี่เด้เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย อาๆ โอ้แจ้งสว่างอยู่แล้วมื้อนี้เนาะ
โดย
อ่าสายไฟอันนี้ก็เก็บขึ้นเทิงนั่น เนาะสายน้ำอันนี้นี่เสียบเอาบ่หรือว่าใช้ปลั๊กเพิ่นต่อปลั๊กให้ติ
สบายแล้ว เสียบเอา
อ้าวบ่ได้ต่อใส่สวิตช์บ่
บ่
มันบ่ได้บ่
ยังบ่ทันได้ต่อ
มื้อนั้นคือว่าเพิ่นสิต่ออยู่
ก็บ่รู้นำเพิ่น
อืมเอ้อมื้อนั้นคือว่าแน่เนาะเพิ่นว่าสิต่อแล้วบัดนี้ อ่า ไดมันใช้บ่ได้เนาะ
แม่น
ไปเปลี่ยน เปลี่ยนเส้นเอาง่าย เปลี่ยนเส้นแล้วก็เลย อ่าเอาตัวใหม่มา ใส่ ถือว่าแรงบาดทีนี้ เต็มกระถังบ่ได้น้ำกะมันยังขุ่นอยู่บ่
แม่น ได้หว่างแลงนี่งามอยู่
อืม อืมๆน้ำนี่คือเว้านะมันบ่บ่แรงปานใด มันเบิดหั้นนะมื้อนั้นบ่แรงดอก
โดย
มันได้ได้อยู่แล้วมันสิเบิดน้ำเพราะว่าตามอันช่างเจาะเพิ่นก็บอกอยู่เดะ ว่าน้ำบ่ค่อยหลาย เนาะ ถ้าคืออันว่าไดใหญ่อันคือบ่ลีซื้อมามันได้ตอนครั้งแรกนะ แฮ่งแล้วเลย
อืม
อ่า เพราะว่า <laughs> มันใหญ่เด้มันมันดูดบาดเดียว
นักไปหน้าประตูน ส่องอะไรนะ
ฮะ
แหงนักไปหน้าส่องเรานะ
เป็นจั่งใดน่ะ
ขึ้นหน้าขึ้นฮอดผู้อันภาพหน้าปกพื้นดังบัดนี่
ป๊าว
เต็มหน้า แต่เป็นน้องแอนนานะพี่น้องน้องแอนนาบ้านเฮานะ
เบิ่งหั่นเบิ่งดู
เพราะว่าจีมิวนี่ต้องเป็นของจีมิวแอนนา
หึ
กระบะกระบอกเราเนาะ
อ่าเบิ่งก่อนค่อยเบิ่งดูหะ
อืม
เฮ้ยอันก่อยมันบ่ได้ออกมาเบิ่งให้ดู
เนี่ย
ป๊าดูอันนี้บ่
มีภาพพื้นหลังอีก
นี่นี่
อืม
คนละคนบ้านเฮา
นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้ช่อง YouTube ว่าไรพี่น้องเห็นอยู่บ่
เห็นอยู่เห็นอยู่
กระบะ
ยับมาอีกมันมันอยากจางมันมันอยาก
มันอยากจางบ่
มันมันขาวโพด
อย่าไป
กระบะกระบอกเราเนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
อื
กำลัง
ทางสิพาน
ม
สิผ่านกด
เบิ่งกับพานนะนี่
นี่ พี่น้องเอ้ย
โอ
อันนี้คือ
้ขึ้นหน้าแนวนี้ด้วยบ่
ขึ้นหน้านี้นี่เลย
ตายคัก
น้องเห็นหน้าแล้วอยู่
น้องแอนนาบ้านโคกใหญ่ เนาะ
ซึ่งพ่อแม่พี่น้องอาจสิพอรู้จักอยู่เพราะว่ามีทาง
แมน
YouTube เพิ่นไปถ่ายอยู่น้องเพิ่นคนนี้
แมน
คือจีมิวนี่น้องแอนนาก็คิดว่าเป็นเราก็คิดว่าเราของเรา
อืม
ฮะนะ
มันคือเป็นอันนั้นเนาะ
น่าจะเป็น Gmail นำโทรศัพท์เนาะ
แม่นความคิดข้อยเด้อ
ยัน Gmail โลดหลักๆน่ะ
ข้อยคิดอันนี้ความคิดข้อยน่ะ
อืม
อ่าย้านไปซื้อโทรศัพท์นี่ย้านซื้ออยู่ร้านเดียวกัน
อืมให้เพิ่นตั้งให้สิบ่
บัดนี้น่ะโทรศัพท์นี่ไผซื้อก่อนซื้อหลังบ่รู้รู้แต่ว่าสมมุติคือบ่บ่ได้นี่ไปซื้อปึ๊บเนาะ
อืม
ย้านทางร้านเขาน่ะเขาไปกรอก Gmail ของบ่ไลปึ๊บแล้วน้องแอนนามาซื้อก็เอา Gmail ของบ่ไลน่ะกรอกเข้ามันก็สิเป็นหยังก็ได้กันแหล้ว
เรา อันนี้เราเปลี่ยน Gmail ก็บ่ได้บ่
บ่ได้
คือสิบ่ได้
เปลี่ยนได้เปลี่ยน Gmail เปลี่ยนบ่ได้ติเปลี่ยน Gmail บ่ได้เด้
บ่ได้บ่
บ่ได้
ถ้าเปลี่ยนนี่แม่นต้องเริ่มใหม่เบิดเลย
อืม
แม่น
บ่
Gmail คือ Gmail มันสิเปลี่ยนได้เนาะ
แม่นบ่
ปานว่าแล้ว
อ้าย
เปลี่ยน Gmail ได้มันก็ดีแหละเนาะ
อาๆ
มันก็ต้องมีวิธีแก้ติ
จั่งหวะหากว่าน้องเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดใส่ช่องเฮ็ดหยังดอกเนาะ
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้อยู่หั้นแต่ว่าข้อยย้านได้เริ่มใหม่เบิดก็คือเราบ่ใช้แล้วตัวนี้เราตั้งใหม่เลย
บ่ได้
Gmail เราน่ะ
แม่น
เอ่อก็เฮ็ดตั้งช่องใหม่น่ะ
อ่า แม่นนั่นแหละจังว่าน่ะ
ความหมายว่า
เริ่มใหม่เลยเลยหั้นนะ
เริ่มใหม่
ความหมายว่าบุญเว้าน่ะว่าเปลี่ยน Gmail ใหม่นะ
อ๋อแล้วให้มันอยู่คือเก่านะ
อา
บ่ได้
เพราะว่าบ่น่าสิได้
บ่ได้บ่
แม่นๆเพราะว่าตัวนี้คงสิยาก
G Gmail นี่มันเปลี่ยนบ่ได้ Gmail
ตัวนี้แหละสำคัญ
อืม
แต่ว่าช่องอิหยังก็ปกติคลิปครับก็ยังบ่ได้ปกติคือเก่าคล้ายๆ Gmail อันนี้น่ะเป็นย้านจิย้านน้องแอนนาใช้อยู่ข้อยว่าเปอร์เซ็นต์เพราะว่าอาจารย์ก็สิว่านี่อาจารย์เลาไปเอา
อืม อืมๆ
Gmail ในเครื่อง
อืมตอนตั้งอะเนาะ
เปอร์เซ็นต์มัน แม่น
มันต้องตั้งใหม่โดยเฉพาะเลยเนาะ
แม่นเลาว่าบ่ได้ตั้งใหม่เลยไปเอา Gmail เก่าของ
อืมๆๆ
สิปานบ่ว่าแล้ว
ในเครื่องบ่ไลบัดนี้
สิเฮ็ดจั่งใดบาดนี้
หรือน้องแอนนาไปซื้อโทรศัพท์ก่อนเนาะ
อืม
อ่า Gmail นั้นเป็นของ Gmail น้องแอนนาทางโทรศัพท์ตั้งให้แม่นบ่ล่ะ
เพราะว่าอยู่ในห้าง
บ่ไลไปไปไปซื้อโทรศัพท์บัดนี้สวมรอยบัดนี้
อืม
เพราะว่าอยู่ในห้างเขาตั้งให้เราได้
อ่าบัดนี้เจ้าเจ้าของร้านบัดตั้งบ่เป็น
เนาะ
ว่าง่ายเขามักง่ายนะว่าง่ายเนาะ
แม่น
ตามกระบะกระเบาะเราพี่น้องเอ้ย
เขามักง่ายก็
อ่าผู้ติดตามเราก็สิได้เจ็ดพันแหละเนาะ
อืมถือว่าไวได
ไวเลยกำลังสิผ่านกฎพี่น้องเอ้ย
ป๊าจวดแรงดีช่องก็เฮ็ดช่อง
อื
YouTube ใหม่ๆนั่น
ม โอ้บ่ได้ง่ายๆเดะ
ห้าหกเดือนเพื่อข้อยสิผ่านกฎช่อง YouTube น่ะป๊าดโต
เอามา
เออ
อืมๆๆ
ล้นอีหลี
โพดโพพี่น้องเอ้ยอา
ว่าเป็นเนาะ
ได้บัด
นี่ใดบาดนี้
มาพี่ลูก
ไผ
กินรองเท้า
<laughs>
นอนนะจ๊ะ
เนาะอือๆ
เอาส่งนุ่งให้หลานแหน่
โอ้ยดีใจ
ดีใจ
โอ้ยเนาะย่าย้านแล้วบ่บาดนี้
โดยมัน
โดยเอ
อืม
อคำย่าย้านแล้วมาหาพี่
มันได้ขี่รถแล้วก็ดีใจแล้ว
เออแม่นบ่ตุ
อืม
ได้ขี่รถแล้วดีใจเนาะ
โดย
<laughs>
<laughs>
เออ
อืมเอาซั้นเนาะ <sighs>
ผมมาพักควรแล้ว
โดยโอ้เลิกเติบได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้
ไปได้
มืดไวเนาะ
เออ
ป๊า อืมแล้วนั่งเว้าเล่าเรื่องอันนี้นะลักหัว
เป็นเป็นอะไรน่ะ
ฮะ
คือว่านั่นติ
โอ้เราก็บ่กล้าแล้ว <laughs> เออ
บ่ไหวดอก คำคำคือว่านั่น คำว่าแปดล้านนั่นมามา
ข้อยเฮ็ดเองติ
ข่อยเฮ็ดเอง
ข่อยข่อยบ่ฮอดแปดล้านดอกสี่ล้านก็พอเนาะบ่ยาว
เลย
เอานำข่อยอยู่บ่
เอาเอาเอา
เออข่อยสิลดให้ครึ่งหนึงเลยข่อยสี่ล้านพอ
เพราะซึ่งมันบ่ได้ว่า
มันโหดดิ
ซึ่งมันแบบว่าบ่ได้ยากหั้นนะเราก็รู้อยู่เนาะ แล้วเราก็เคยเฮ็ดมาอยู่
จักเราคิดจั่งใดเนาะคือเอาหลายแท้
โอ้เราไล่เพลงอยู่เลย เฉพาะ
บ่เราคิดเราคิดจั่งใดคือเอาหลายแท้
เฉพาะเฉพาะฟังได้เดี๋ยวนี้นะสาวเป็น
เราคิดว่าเราบ่บ่รู้บ่เคยเฮ็ดเวียกบ่
บ่เราเราคิดแบบ เสา
เราคิดเอาเสาเลยแม่นบ่
คิดเป็นเสาเลย
เราคิดเป็นเสาเลย
เสาสองแสน <laughs> เขาซื้อ
มากินข้าวมา
เขาเขาซื้อมาน่ะเสาเพิ่นมาส่งแสนสิบ <laughs> เสาอันนี้แต่เรา
มา เจ้าก็บ่ได้ต่อเลาเลยบ่
เอาบ่ได้ต่อแล้วข้อยบ่ได้เฮ็ด ข้อยแค่อยากรู้
แค่ถามราคาเลาซื่อ
แม่นแค่อยากรู้อะนะที่แรกข้อยว่าข้อยสิเฮ็ด อ่าเพราะว่าเงินเหลืออยู่ล้านหกเด้
อืม
เออจั่งใดก็เออมันน่าจะพอนะถ้าว่าอยู่ลาวๆนี่ข้อยเฮ็ด เนาะ
แม่มาให้แม่แม่
แต่อันนี้ข้อยบ่บ่ได้ต่อยังบ่ได้ตกลงหยังเดะยังบ่ได้ตอบตกลง อ้าโธ่เป็นจั่งใด
เอาส่ง
เป็นจั่งใด ให้ซ้ำบาดทีนี้
มันจึงเย็น เอาส่งให้แน่
เนาะ เอาเอาเอาซั่นเนาะ ไปซั่นเนาะมีแต่กลับป้ายเด้อบัดนี้เด้อ
เลย
หากินข้าวกินน้ำเด้อซั่น
เลย
เนาะ โอ้ไปหาพุ่นนะเยื้องกบเยื้องเขียดพุ่นนะนี่ โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้แต่ว่ามันปรับ พอดีเห็นอันว่าหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยมันบ่แม่น
เลย
วงใหญ่อันมันวงน้อยกว่านี้เนาะ แต่ก็มันเยื้องระยะใกล้อันนี้น่ะแต่หุ่ง
บ่ลิ้นตัวนี้
เนาะ อ่ามาซั่นพอดีทางพ่อลุงเพิ่นเอามาฝาก เบิดซุผู้ซุคนเยื้องเบิ่งผู้ตาประตูก็ <laughs> จนสิขาด <laughs> เออตาแล้วเกือบหลุดออกมากันนี่ช่องในตาแล้ว ฮะ เออชอบทางเนี่ย <laughs> เลย เอาปิดหมดก่อน อืม นั่นเลยเอาไม่เยืองหุงคักเนาะ ไปซะลำลายเลยสำหรับพี่น้องให้พบเจอกันใหม่ มื้ออื่นเนาะ
เลย
ไปสบายดีเด้อไปพี่น้องเลยเนาะมืดนะตื่นตานะไป